ติดตามถึงสิบคนแล้วนะครับ โอเคจะให้ ฉลองผู้ติดตามถึงสิบคนนะครับ ถ้าเกิดถึงหลักร้อยคือผมจะฉลองใหญ่มากก็คือ ผมจะ ไปทำการซื้อ ไอ ดี Roblox ที่ประมาณแบบเล่น map อย่างเยอะอะ แล้วคือผมก็ไปศึกษา map พวกนั้นที่ผมจะเล่นมาแล้วนะครับ คือมันก็เล่นง่ายมากเลยอะโอ้โห ผู้ติดตาม โอ้ อยากมีแบบเขาบ้างอ่ะ เขามีเยอะจังอ่ะ เนี่ยคือผมไปติดตามเขาเขาบอกให้ ผมติดตามด้วยนะ อะไรอย่างนี้ เขาติด ติดตามผมนะครับ ผมก็เลยติดตามเขากลับไปแล้วนะครับ เขาประมาณน่าจะประมาณผู้ติดตามห้าเอ็ดคนแล้ว โอเค ผมได้ไปซื้อ ไอ ดี Roblox มาแล้วนะครับ คือร้องขอกันมากเลยผมเล่น Roblox เล่น Roblox เออ นี่ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ แพงมาก ผมไม่ ผมได้กินมาม่าเป็นเดือนเลยมั้งเนี่ย โอ้ นี่ผมทำตามใจคนดูมากเลย กินมาม่าเป็นเดือนเลยนะเนี่ย แล้วคือเดี๋ยวผมก็ต้องสั่งอันนั้นแอนิเมชันมาอีกถ้าเกิดถึงร้อยอะนะ ผมก็ต้องสั่งไอตัวแอนิเมชันมา ผมก็สั่งไอตัวแอนิเมชันมาอีกอะโอเค งั้นก็ใคร ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ ผมซื้อ ไอ ดี Roblox มาแล้ว อยากให้เล่น map อะไร Blox Fruits ผมก็มีนะ King Legacy ผมก็มีนะ ซื้อทุก ไอ ดี มาเลย คือ ไอ ดี เนี่ยคือ ไอ ดี แห่งความดูรวยยกเว้นชื่อนะ โอเค bye bye อยากให้เล่น map อะไรบอกมาเลย เดี๋ยวอาจจะไม่มีครบทุก map นะ จะมีแค่ map ที่โด่งดัง โอเค คือผมก็ได้ทำการเล่นมาทุก map แล้ว คือสนุกหมดเลย แล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนผลของ King Legacy หรือ Blox Fruits ด้วย โอเค ใครอยากให้เล่น map อะไรบอกมาด้วยนะ